ที่ดินที่สกลฮะรกมากเลยตอนเนี้ย เดี๋ยวจะไปดูน้ำก่อนว่าที่ขุดบ่อไว้มันเป็นยังไง
หมวกมีก็ลืมเอามาอยู่รถ
นะฮะ นี่ฮะที่ นี่แหละฮะไปสุด ปาล์ม ทางนู้น เป็นคลองน้ำสุดปาล์ม
ปาล์ม
นี่แหละฮะ
โอ้ฝั่งนี้ไม่รกเลย ฝั่งนี้ไม่ค่อยรกเลย
ฝั่งนี้มันถมไว้วันนั้นไง
เออนี่ไม่ค่อยรกฝั่งนี้รก
เออมันเลยไม่รก วันนั้นที่มันถมมาถึงนี่ไงเพราะว่าตรงนี้ไม่ได้ถมขึ้นมาไง เพราะว่าดินมันน้ำไม่ท่วมไง โอ้ แต่ปีหน้ามันจะรกนะ
ปีหน้าขึ้นแน่แหละ
เออ
ต้องหารถไถอีก
เออนี่แหละฮะ
ก็ต้องลงทุนไถไม่งั้นรกท่วมหัวแน่
อุ้ย
มีล่มแล้วตรงนี้ผม นู่น
บ่ออยู่ไหน นู่นบ่อนู่นเดี๋ยวไปดูบ่อนี้ก่อน น้ำไม่เข้าที่เนาะ เออดี
นั่นน่ะตกเมื่อคืนหนักอยู่นะ
โอ้ดินยังเรียบสบาย
เมื่อคืนเมื่อวานเนี่ย
นั่นคลองน้ำที่ขุดไว้ใช่ไหม แล้วก็ฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะเดินสำรวจกันครับดินมันถึงเกือบนู่นแหละฮะ ตัดขึ้นไปถึงนู่นทางรถเข้ามาเมื่อกี้เนี่ย แต่ดินมันก็ยังเละนะเธอ
ก็มันไม่มีใครมาเหยียบเนาะ
เออ
เดี๋ยว
แต่น้ำไม่เข้าดินนี่หว่า
น้ำนี่มันมีตาน้ำน้ำเริ่มขังแล้ว
ไหน
เนี่ย
ไม้ฝนตกก็ขังธรรมดา
อุ้ย
แต่น้ำมันไม่เข้าดิน
มันคงจะไม่ท่วมแล้วแหละนะ
โอ้โหบ่อนี้ นี่ไงบ่อมาขุดครั้งแรกนะฮะ
โอ้ยน้ำท่วมขับไอ้นั่นเลยอ่ะ คลองน้ำอ่ะ นะคลองน้ำธรรมชาติมันไหลออกไปนู่นเลย
นี่แหละฮะ
เต็มเต็มแล้วนั่นน่ะมันถึงหยุด
เออ ตรงนี้มันมีควายมันแฉะ ดิน
ควายเดินมาระวังนะมึง
เธออย่าเข้าไปใกล้
ท่วมหัวนะมึง
ดิน กี่เมตรนะเนี่ย6 เมตรใช่ไหม
อันนี้3 เมตร
6 เมตรความลึก เธอเดินมานี่ไง นี่ไงร่องน้ำอย่าไปโน่นอย่าไปทำไมล่ะ น้ำมันเยอะ นี่ไงร่องน้ำที่เราขุดมานะฮะ ขยายร่องน้ำโอ้เป็นคลองน้ำเลย
น้ำมันแทง
ฮะ
น้ำแทง
ช่างมันไม่เป็นไร
ที่มันแทงไม่ลงนี่
ฮะ
นี่มันมาทางนี้น้ำนี่มานี่
ไหน
เป็นร่องน้ำอยู่
ไม่ฝนตกที่ดินไงมันก็ไหลลงธรรมดา
แทงไปนี่
มันไหลลงแต่น้ำมันไม่ได้ขึ้นเนี่ย โอเคครับ
อันนี้ของน้ำธรรมช
เออ นี่เลยคลองน้ำที่เราขุดเนี่ยมันลึกลงไง มันก็ไหลเป็นคลองใหญ่ดีอะ
อันเนี้ยคลองน้ำธรรมชาติ
เออ แล้วมันก็ไม่ไหลเข้าไปในที่นะ
มาของเรา
ไม่ได้ไหลเข้าไปในที่เขาเนาะ มันก็ไหลออกดี เนี่ยฮะ เออ เดี๋ยวเราจะไปดูบ่อที่เราขุดไว้ ตรงไหนอะบ่อ
เดินไปอีกจ้ะ
ทำไมมันขาดออกมาอย่างเงี้ย
อันนี้ไม่รู้เลย
ทำไมไม่มีน้ำเลยอะ
ต้องดูฝั่งนี้ก่อนนะ
โอ้
ก็วันนั้นพี่เพนถ่ายมันยังมีคลองอ่ะ
แล้วทำไมมันคลองใหญ่จังวะ มาดูก่อนนะฮะ โอ้
นู่นคลองธรรมชาติ
โอ้โห มีอะไรเนี่ย มีบวบด้วยเหรอเนี่ย
เออ
ใครมาปลูกบวบไว้เนี่ย
บวบขี้นกไง
โอเค โอเค โอ้โห ดินเต็มรองเท้าเลย
นี่แหละที่เราขุด นู่นคลองน้ำอยู่ฝั่งนู่น
รู้แล้ว จะมาดูไล่มาเรื่อยๆ
ยอดบวบหน้า
โอ้ ปลาเยอะมากเลยฮะ
อร่อยมากเลยยอด
อ๋อ นี่ร่องน้ำที่เราปล่อยน้ำไม่ให้น้ำมันท่วม
มันไหลออกไปสู่คลองธรรมชาติ
โอ้โห ทำไมมันตื้นอ่ะ
อ๋อ
ดินลงเหรอ
เออ น้ำป่าเนาะ น้ำป่ามา
เหมือนแยกเกาะไปเลยนะเนี่ย เนี่ยฝั่งนู้น
ฝั่งนู้น
โอ้โห ดินมันมาถมเหรอ
มันน่าจะมาน้ำป่าทะลักมา
แต่ตรงนั้นก็ยังลึกอยู่เนาะ
ตรงนั้นมีคูหรือเปล่า
ไหน
นั่นน่ะ ตรงที่ทางเข้าแต่ก่อน
ไม่รู้ว่ามันมีมั้ง ไม่มีแล้วมั้ง เราเปิดตรงนั้นน่ะ โอ้โห
เหมือนมันแทงดินลงไปเลยนะ
ฮะ
นี่ 3 เมตร
อ๋อ ที่ทำเป็นพักไง นั่นร่องน้ำมันไม่ได้เป็นไร
อ๋อ
โอ้ ร่องน้ำอยู่ตรงนู้น นี่เป็นพักไง แต่ทางนู้นไม่ได้ทำพักไว้ไง อ๋อ เนี่ยฮะ น้ำก็เลยไม่เข้าที่ตรงนี้ก็เลยเสมอเนาะ เนี่ยเพราะมีตาน้ำที่พักไว้
เต็มแค่ไหนมันก็ล้นแค่นั้น
เออ เพราะว่ามันเข้ามานี่มันก็ไหลระบายออกไปนู่น เปิดสองตา
ตรงนั้นน่ะ ตรงนั้นน่ะ มันก็มาด้วยเหรอ เขาก็ขุดอยู่นะ
ไหน
ขุดให้น้ำมันเข้ามา
ขุด ไม่ใช่ น้ำเปิดตรงนี้ แต่น้ำตรงนู้นก็ไปนู่น เขาทำนา อ๋อ เขามาปลูกข้าวตรงนี้เหรอ
อ๋อ มันก็ปลูกข้าวอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ ปกติเขาทำ
ปลูกมันเนี่ย
มันนะ มาถึงตรงเนี้ย นี่ฮะ ที่ขุดน้ำไว้วันนั้น เออ เป็นบ่อพักน้ำ น้ำก็เลยไม่ได้เข้าที่ โอ้โห ต้องเอากระดาษเช็ดชู่เช็ดรองเท้าเลอะ เนี่ยฮะ อ๋อ ตรงนี้เขามาทำนา ปลูกข้าว ข้าวหว่านนะฮะ นี่ไงที่เราวางท่อ อยู่ดิ เนี่ย อ๋อ น้ำจะไหลเข้าตรงนี้
เนี่ย มันก็ไหลออกไปทางคลองธรรมชาติไง
แต่มันก็จิ๋วมากเลย
จิ๋วสิ เพราะมันทำแค่ท่อที่เหลือไง
น้ำไหลมาตรงนี้แล้วออก ตรงนั้นก็เลยน้ำไม่เข้า ตรงนี้ก็ยังเป็นสัน นี่ไง มาดูตาน้ำก่อนบัว ตาน้ำที่เราปล่อยเปิดไว้ เราจะข้ามไปฝั่งนู้นไม่ได้แล้ว น้ำตรงนี้จะไหลตลอด โอ้โห สวยงาม เนี่ยฮะ ตาน้ำที่เปิดไว้นะฮะ โห กลายเป็นน้ำตกเลยอะ นี่ไง ร่องใหญ่ดีนะ มันเลยไม่เข้าที่อะ ตรงนี้ก็เป็นนั่นดี
น้ำไหลตลอดเลยทีนี้
เออ โอ้ ไม่มีอะไรไปขวางนะ ดีเลยทีเนี้ย
ทำเหมือนไปขวางทางน้ำมัน
เออ เดี๋ยวดินมันทรุดตัวปรับตัวลงเนาะ โอเค โอเค มันจะมีน้ำบางส่วนที่มาทางนี้
เออ มันก็มาทางนี้ไง มันล้นมาจากนั้นไง
เออ
เขาบอกมันล้นมา มันก็ต้องมาทางนี้
มาทางนี้ก็มาเข้าตรงนี้นะฮะ อ้าว พวกนั้นไม่มาเลย นี่นะฮะ นี่ น้ำบางส่วนจะมาเข้าตรงนี้ แต่ดินนี่ต้องมาถมขึ้นอีกเนาะ
ที่ทำอะไรมันก็ต้องถมอะ
ที่จริงต้องถมไปถึงนู่นแล้ววางท่อต่ออีกเนาะ เนี่ยไปถึงนู่นเลย
ท่อเหลี่ยม เนี่ย ท่อใหญ่กว่านี้
มันถึงจะน้ำถึงจะสะดวกไง ใช่ ดินก็จะไม่มีการทรุด ตรงนั้นก็ไปเจาะร่องลงอีก
ขุดลงไปอีก
เพราะดินมันตัน ที่จริงขุดแล้ววางท่อได้เลยนั่นน่ะ
ก็นั่นแหละท่อใหญ่ไง
เออ ตัวนั้นแล้วก็ดินถมนะ
ไม่ให้ดินมันหนี
เออ ดินถมแล้วเชื่อมต่อโยงกับตรงนู้นเนาะ ได้เลยตรงนั้นน่ะ แต่ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่นะฮะ มันใช้ทุน เนี่ยน้ำบ่อที่ขุดกันวันนั้นน่ะ น้ำเต็มแล้ว
ได้แล้วทีนี้น้ำนี้
เออ เนี่ย ดินไม่ทรุดเลย ดินที่ถมไว้ก็เลยดีเลยตรงนี้
ใครไม่มีที่อยู่ อยู่ได้
เออ
โซลาร์เซลล์
เออ ทางเข้ามอไซค์อะไรสะดวกเนาะ รถกระบะเก่าๆก็เข้าได้ แต่ถ้าทำวิ่งไปวิ่งมาดินมันแข็งนะฮะ ทางเข้าตรงนู้นเป็นทางสาธารณะ เข้ามาไฟฟ้าก็ต่อจากตรงนู้นมาได้ เออ นี่แหละฮะ สวยงาม โอเค คุณเพน เนี่ย ตรงนี้น้ำก็ไม่เข้าเลย ดีเลย
เพราะนั้นสามีจะถ่ายไปให้ดูแล้ว
เออ ธรรมชาติมากเลยครับ ญาติธรรมเราทำไมยืนหงองแงงกันอยู่นู่น โอเค